ก่อนจะปล่อยวางจิตเนี่ยเอาปล่อยวางอารมณ์ให้มันได้ก่อน เพราะว่าความคิดนี่มันก็เร็วมาก เราจะเร็วให้ทันจิตเนี่ยจิตมันเร็วกว่านั้นอีกเพราะจิตมันเป็นตัวไปหยิบความคิดขึ้นมา เราไม่ทันมันหรอกใช่ไหม เพราะนั้นเราดูเนี่ยสัญญาเกิดสังขารเกิดเนี่ยเอาแค่สองตัวนี้ก็โอ้โหหนักหน่วงเอาเรื่องแล้วนะ ความคิดเราเต็มหัวอยู่เนี่ย แยกสัญญาสังขารเนี่ยอดีตอนาคตพวกเนี้ยคอยตัดมันทิ้งเนี่ยตัดอารมณ์พวกนี้ทิ้งเนี่ย พอต่อไปพอเราทำตรงนี้ชำนาญเราจะเริ่มรู้แล้ว เริ่มเร็วเท่าทันจิตแล้วเราจะเห็นจิตเนี่ยโอ้มันเป็นตัวไปตั้งอาศัยในอารมณ์นี้อารมณ์นี้เดี๋ยวกลับมากายเห็นการเดินทางของจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอด นั้นนี่ก็เป็นคุณสมบัติโสดาบันเหมือนกัน ว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยจะ ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนะ พระองค์จึงเรียกสี่ธาตุนี้ว่าที่ตั้งวิญญาณสี่นะ อย่างนี้ นั้นเราก็ต้องฝึกตรงนี้ก่อน ฝึกคอยละนันทิเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะฝึกอยู่กับลม มันเป็นการละนันทิโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นึกอะไรไม่ได้ออกนึกถึงลมนึกถึงลมปุ๊บมันเป็นการเบรกความคิดทันทีเลย อย่างเงี้ย เรารู้ลมก็พอแล้ว กายคตาสติหรืออานาปานสติสติแปลว่ามี นะอานาปาคือลมลมมีหรือกายคตาสติกายมี การจะมีกายก็คือวิญญาณต้องมาตั้งที่กายให้กายมี แค่กายมีนั่งรู้ว่านั่งหรือลมเนี่ย สูดหายใจทีเดียว เข้าไปปล่อยออก เอาหนึ่งครั้งให้ได้มีความรู้ตัวหายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้ แค่นี้ไม่ได้คิดอะไรนี่ไงรู้ตัวละ ใช่ไหม จิตอยู่กับลมหายใจละแค่นี้เอง จากนั้นเนี่ยต่อเนื่องครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จะหลุดไปคิด แยกแค่คิดกับลม มันชัดดี อยู่กับลมไม่ได้คิดขณะคิดไม่รู้ลม ขณะที่เราปรุงความคิดปุ๊บดึงกลับมาลม แค่นั้น เท่านี้เราเห็นเกิดดับแล้ว นามเกิด ดึงออกมานามดับ นะ พอนามดับปุ๊บกลับมาที่ลมคือรูปเกิด หลุดไปรูปดับนามเกิด ดึงกลับมานามดับรูปเกิด นี่พระเจ้าบอกใครเห็นแบบเนี้ยคนนั้นชื่อว่า กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ นะและผู้ใดกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้เนี่ยพระองค์ก็รับประกันไว้อีกว่า ไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้แล้วทำแค่นี้ นะ ป้องกันไม่ให้ตะเกียกตะกายมากเกินไป คือเดินถูกทางแล้วอ่ะ จะไปทำอะไรยิ่งกว่านี้ก็ไปมันเส้นทางนี้แหละ